สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงข่าวในตารางเนี่ยยังไม่ได้มีตัวไหนที่ออกมาส่งผลกระทบกับตลาดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตลาดจะพักฟื้นจากความผันผวนที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งในวันนี้เองนะครับถ้าเกิดว่าเราดูข่าวในตารางเนี่ยที่ผมเปิดไว้นะครับก็ยังไม่ได้มีตัวไหนที่เป็นข่าว3ดาวหรือว่าข่าวกล่องแดงเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจทั่วไปนะครับโดยทางปอนเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะออกมาในทิศทางเชิงบวกนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้สกุลเงินปอนด์นั้นสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนะครับเพราะว่าตลาดนะครับน่าจะจับตามองการประกาศข้อมูลสำคัญในช่วงวัน พุธไปจนถึงเช้าวันพฤหัสบ้านเรานะครับโดยเฉพาะการประกาศตัวเลข CPI นะครับของทางสหรัฐนะที่คาดการณ์ว่าอาจจะยังไม่ลดลงนะครับรวมถึงการประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยที่ว่าเฟดอาจจะยังไม่ได้ลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้นะครับแล้วก็ความผันผวนแบบของจริงเนี่ยนะครับน่าจะมาในช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ราคาทองคำกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้มีการปรับตัวฟื้นขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีการปรับตัวย่อลงมาในช่วงเช้านะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองใช้ตัว Fibonacci วัดดูนะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยพักตัวที่ประมาณ 23.6% นะครับของสวิงล่าสุดที่เขาทำเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ทำเป็น supply zone ใหม่เลยดังนั้นนะครับเชื่อว่าแรงขายน่าจะยังมีอยู่นะครับตลาดน่าจะยังคงโดนกดดันจากประเด็นที่ว่าเฟดยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยและตัวเลขเงินเฟ้อนั้นยังไม่ปรับตัวลดลงนะครับแนวต้านสำคัญในวันนี้นะครับขออนุญาตให้ไว้ที่โซน 2,308 ไปจนถึง 2,314 นะครับบริเวณนี้ 600 จุดเนี่ยถ้าเกิดว่า มีสัญญาณในการกลับตัวลงจริงๆแล้วนะครับมีโอกาสที่จะทำ new low ใหม่ได้เลยนะครับที่ราคาประมาณ 2,282 นะครับซึ่งเป็นทั้ง QML Zone แล้วก็เป็น Demand Zone สำคัญด้วยนะครับจับตาดูนะฮะ 2,308 ถึง 2,314 สำหรับราคาทองคำโซนนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือโซน 2,314 ขึ้นไปได้แบบเต็มแท่งเนี่ยแนวต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ 2,330 นะครับสำหรับราคาทองคำนะมาที่ราคาน้ำมันกันบ้างนะครับหลังจากที่ขยับปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแนวต้านที่ผมให้ไว้เมื่อวานนี้นี่โดนทะลุไปหมดเลยนะฮะที่ราคาประมาณ 80.5 นะครับตอนนี้ราคาของ BRENT เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 81.1 นะครับแต่ว่าจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 81.9 ดังนั้นแล้วนะครับแรง buy ค่อนข้างเยอะนะครับแนะนำรอย่อ buy ปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็แนวรับในวันนี้นะฮะจะเป็น demand zone นะครับที่ราคา 80.150 สำหรับ BRENT นั่นเองนะครับส่วนแนวต้านหรือว่าเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบถึง 82.89 ได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมีข่าวสารอะไรที่มาผลักดันราคาน้ำมันได้ในสัปดาห์นี้ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ ดัชนี Dowjones นะครับตลาดหุ้นสหรัฐยังคง sideway นะฮะแต่เป็นการ sideway up ในระยะสั้นๆนะครับเชื่อว่าตลาดน่าจะยังคงรอการประกาศตัวเลขอยู่นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่า CPI หรือเงินเฟ้อไม่ลดเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวร่วงลงได้นะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเฟดเองยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยด้วยตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะโดนเทขายได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับกดเอาไว้ไม่ให้สามารถที่จะเติบโตได้อย่างดีนั่นเองนะครับก็จะโดนเทขายโดยที่มีแนวรับอยู่ที่ 37,565 สำหรับ Dowjones นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 39,230 นะครับเว้นแต่ว่าเกิดว่า Dowjones เนี่ยนะครับหลุดกรอบบริเวณนี้เลยนะครับนะเป็นเส้นตรงนี้ที่ตีไว้นะครับมีโอกาสที่จะวิ่งคล้ายๆกับตัว bearish flag แล้วก็โดนเทขายลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นกรอบดังกล่าวก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่าเราอย่าลืมว่าความผันผวนยังมีนะครับยังไง Money Management กันให้ดีขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ